สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับช่องยุ้ยพระบ้านนะคะ แล้วก็พระบ้านทั่วทิศเพชรพิจิตรจัดให้บายยุ้ยนะคะ ก่อนอื่นนะ เรามาชมช่องทางการติดต่อกันก่อนนะคะพี่ๆค่ะ เบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์ 095-467-8770 นะคะ พระนะคะ เดี๋ยวเราไล่เรียงไปทีละรายการนะคะพี่นะ ก็จะเป็นราคาเบาๆทุกรายการนะคะพี่ๆนะ ก็รายการแรกนะคะเป็นรูปถ่ายหลวงปู่ศรีนะคะพี่ๆค่ะรูปถ่ายหลวงปู่ศรีนะคะ อยู่ในกรอบแบบนี้นะคะ หนูเอา800นะคะพี่ๆนะ นี่ ด้านหลังเราจะเห็นว่า <coughs> ขอประทานอภัยนะคะ ด้านหลังเราจะเห็นว่ามี จีวรนะคะ จีวรนะ ของหลวงพ่อนะคะพี่ๆนะ นี่ ราคาเบาๆนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ พี่นะเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ รายการนี้นะคะ ลงยาด้วยนะคะสำหรับเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เป็นเนื้อนวะนะพี่นะ ผิวไฟวิ้งวิ้งแบบนี้เลยเห็นไหมผิวสวยนะคะ เสมา8รอบหลวงปู่ทิมนะคะเนื้อนวะลงยานะคะ รายการนี้หนูเอา 1,200 บาทนะคะ พี่ๆนะ นี่ตรงนี้เป็นห่วงเชื่อมนะคะ แล้วก็ยันนะคะอักขระนะคมนะคะ ตัวหนังสือเป็นแท่งคมชัดเจนนะคะ ด้านข้างเหรียญเราจะเห็นว่าเป็นเส้นขอบตัดนะคะ สวยงามมากนะคะ รายการนี้เอา 1,200 บาทนะคะ พี่ๆนะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะพี่นะเหรียญหลวงพ่อกวยเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะโอ้โหเหรียญคมๆลึกๆแบบนี้นะคะ เอา 1,150 บาทนะคะพี่ๆนะ 1,150 บาทนะคะเหรียญหลวงพ่อกวยนะเอาไปถ้วนๆนะ2เหรียญใครรับ2เหรียญ 1,100 นะคะพี่นะ มี2องค์นะคะ รายการที่1นะคะมี2องค์นะ ด้านข้างนะคะเราจะเห็นว่าเป็นเส้นขอบตัดสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะ นี่นะเป็นแท่งคม รายการถัดมานะคะ เป็นรายการที่2นะคะ โอ้อันนี้เหรียญนี้ก็สวยนะพี่นะ เอา 1,150 นะพี่นะ หนูลดราคาให้นะคะ ไม่ต้องต่อแล้วนะพี่นะ ขายถูกแล้วนะคะ บอกเลยนะ แต่ใครรับ2เหรียญนะคะ ให้ 2,200 นะคะ นี่ รอยจานเต็มไปหมดเลยนะคะ ด้านข้างเหรียญนะ มีเส้นขอบตัดบางๆนะคะ สวยงามชัดเจนนะคะ หน้าพระคมนะคะพี่นะสวยนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็น หลวงพ่อเดิมนะพี่นะเป็นหลวงพ่อเดิมนะ หลวงพ่อเดิมนี่เอา 1,100 นะคะพี่นะอยู่ในกรอบนะคะโหเก่ายันห่วงนะพี่นะ หลวงพ่อเดิมนะคะเอา 1,100 บาทนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นพระครูรอดนะคะพระครูรอดนะคะรายการนี้เอา 1,100 นะคะ 1,050 บาทนะพี่นะเอา 1,050 บาทนะคะเป็นเนื้ออัปปาก้านะคะเหรียญพระครูรอดนะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ 1,150 บาทนะคะพี่ๆนะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญเสด็จพ่อร5นะคะพี่นะ นี่เสด็จพ่อร5นะคะ เอา 1,200 บาทนะคะเหรียญเสด็จพ่อร5นะ ถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงปู่ทิมนะคะพี่นะเหรียญเจริญพรบนนะคะหลวงปู่ทิมนะหน้าพระคมๆลึกๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่นะหลวงปู่ทิมนะคะรายการนี้หนูเอา850 บาทนะคะพี่ๆนะพร้อมส่งนะคะรายการนี้ราคานี้พร้อมส่งนะ ตัวหนังสือเนี่ยเป็นแท่งคมสวยนะ เอา850 บาทนะคะเจริญพรบนหลวงปู่ทิมนะคะ รายการถัดมานะคะเป็นชินราชนะคะพระชินราชนะ นี่ด้านหลังเป็นเข็มกัดนะคะเอา650นะคะ เป็นที่ระลึกนะคะในงานนมัสการพระพุทธชินราชนะคะจังหวัดพิษณุโลกนะคะพี่นะเก่าๆแบบนี้นะคะนี่เป็นเข็มกัดนะคะเหน็บได้นะคะเอา650 บาทนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่นะหลวงปู่ทวดนะ นี่เอา 1,100 นะคะสำหรับ หลวงปู่ทวดนะคะ หลังหนังสือนะคะพี่ๆนะ ถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะรายการนี้นะคะเอา 1,000 บาทนะคะสำหรับหลวงปู่ทวดนะมีตะกรุดแล้วก็ จีวรให้ด้วยนะคะ เอา 1,000 บาทนะ ถัดมานะคะก็จะเป็น สวรรค์ข้างนะ สวรรค์ข้างเม็ดนะพี่นะอยู่ในกรอบแบบนี้เลี่ยมกรอบให้แล้วนะคะหนูเอา900 บาทนะคะพระสวรรค์ข้างเม็ดนะโอ้โห จุดไข่ปลาด้านข้างเนี่ยเป็นจุดๆนะคะชัดเจนมากนะหน้าพระนะคะคมนะพี่นะตาจมูกปากนะคะลวดลายนิ้วมือนะสวยงามเลยทีเดียวนะคะเอา900 บาทนะคะ นี่นะคะด้านหลังพระนะคะ ถัดมานะคะ รายการถัดมานะเป็นพระ สงสัยไม่ทราบที่แล้วกันนะพี่นะไม่ทราบที่นะคะ เอา 1,050 บาทนะคะพระไม่ทราบที่นะ อยู่ในกรอบแบบนี้นะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะแม่ชีบุญเรือนพุทโธน้อยนะแม่ชีบุญเรือนพุทโธน้อยหนูเอา900 บาทนะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วนะคะพี่ๆนะ นี่ เก่ายันห่วงนะพี่นะเก่ายันห่วงนะแล้วก็มีจีวรมาด้วยนะคะ พิมพ์พระลึกสวยนะคะ ถัดมานะคะเป็นแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะแหวกม่านหลวงพ่อกวยหนูเอา900นะคะพี่ๆนะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ พกหลวงพ่อกวยใครเป็นศิษย์หลวงพ่อกวยไม่มีเจ็บไม่มีจนนะพี่นะไม่มีจนนะ รายการถัดมานะคะก็เป็นหลวงปู่ยอดนะคะอาจารย์ยอดนะพี่นะรูปหล่ออาจารย์ยอดเอา 1,200 บาทนะคะอยู่ในกรอบแบบนี้นะคะเอา 1,200 นะ ถัดมานะคะ ก็จะเป็นแหวนนะหลวงพ่อโสธรนะคะแหวนหลวงพ่อโสธร เอา700 บาทนะคะแหวนหลวงพ่อโสธรนะ ถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อกันนะคะรายการนี้หลวงพ่อกันเอา900นะคะเป็นเหรียญนะคะลงยานะคะพี่ๆนะโอ้โหเหรียญเก่าๆนะแบบนี้นะคะ ห่วงเนี่ย เจาะมาจากด้านหน้าเราจะเห็นว่ามีคราบปิ้นนะโอ้โหคราบ เก่าปึกเลยนะพี่นะแบบนี้นะคะเอาเพียงแค่900 บาทนะคะซีลมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะวันนี้พระเยอะนิดนึงนะคะก็อาจจะอยู่กันนานนิดนึงนะคะนี่ เอา900 บาทนะคะ ถัดมานะคะเป็นพระศิวลีหลวงพ่อกวยนะคะ มี2องค์นะ รายการที่1นะคะ เอา900นะพี่นะ มี2องค์นะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อย เอา900 บาทนะคะศิวลีหลวงพ่อกวยนะ ถัดมานะคะเป็นรายการที่2นะคะ พระศิวลีหลวงพ่อกวยนะ อยู่ในกรอบแบบนี้นะคะ อยู่ในกรอบเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อย ราคานี้รวมส่งนะคะพี่ๆนะ ราคานี้รวมส่งนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นตะโพนหลวงพ่อพักนะคะ วัดโบสถ์นะ ตะโพนหลวงพ่อพักวัดโบสถ์อ่ะ ตะโพนเนี่ยเอา 1,000 นะคะพี่นะเอา 1,000 นะคะ ถัดมานะคะเป็นพระปิดตาหลวงปู่เพิ่มนะคะ วัดกลางบางแก้วนะคะ เอา 1,100 นะพี่นะ <coughs> ขอประทานอภัยนะ เอา 1,100 นะ ใครปิดนะคะ เดี๋ยวให้กล่องไปด้วยนะคะขอประทานอภัยนะ นี่ใครปิดน้องยุ้ยให้กล่องไปด้วยนะคะ พี่ๆนะ ลวดลายนิ้วมือนะคะ หน้าพระสวยงามชัดเจนนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นรายการนะคะ ชินราชนะคะพระพุทธชินราชนะคะพี่นะ รุ่นแรกนะออกปี 2460 นะคะ เอา 850 บาทนะคะ อยู่ในกรอบแบบนี้นะคะเหรียญพระพุทธชินราชนะ เอา 850 บาทนะคะพี่นะราคาเบาๆนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็น เสือนะพี่นะเสือไม่ทราบที่นะคะเสือนะ เอา 1,200 บาทนะคะเสือไม่ทราบที่นะ ถัดมานะคะก็จะเป็นพระกิ่งนะคะพี่นะพระกิ่งนะหนูเอา 1,000 นะพี่นะพระกิ่งเก่าๆแบบนี้นะคะพระกิ่งไม่ทราบที่นะคะ นี่เอา 1,000 บาทนะคะพระกิ่งใครสนใจจองพระนะคะต้องมาจำหนูไว้ครึ่งหนึ่งนะพี่นะมาจำไว้ครึ่งหนึ่งนะคะแล้วก็ใครสนใจก็โอนค่ามาจำมานะคะแล้วก็จ่ายไม่เกิน1เดือนนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะคะพี่นะหลวงพ่อเงินนะคะ นี่พ่อข้างแบบนี้นะคะ ถักเชือกนะคะแล้วก็ จุ่มรักนะพี่นะจุ่มรักนะ โอ้โหคือโคตรเลยนะนี่เป็นการเก็บรักษาพระในสมัยโบราณนะคะเอา 1,200 นะคะ จอบใหญ่นะคะจอบใหญ่นะจอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะคะรายการนี้เอา 1,000 บาทนะคะพี่นะหนูก็วันนี้จัดโปรให้ทุกองค์นะคะเอา 1,000 นะพี่นะ นี่นะคะ นี่ ต้องห่วงนะ <coughs> รายการถัดมานะคะเป็นปิดตาหลวงปู่สุขนะคะเอา800นะคะพระปิดตาหลวงปู่สุขนะคะเลี่ยมกรอบให้แล้วเรียบร้อยนะคะพี่ๆนะ ราคาเบาๆนะคะ <coughs> ขอประทานอภัยนะ ถัดมานะคะก็เป็นเหรียญหล่อนะพระพรหมนะคะพี่นะเอา800บาทนะคะเหรียญหล่อโบราณเหรียญหล่อพระพรหมนะคะพี่นะเอา800นะคะโอ้โหด้านหลังนะ อักขระนะชัดเจนเลยทีเดียวนะคะสวยนะพี่นะเด่นชัดเลยนะคะ นี่พิมพ์พระลึกสวยนะคะถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะพี่นะหลวงปู่ทวดเนื้ออัลปาก้านะคะรายการนี้หนูเอา 1,000 บาทนะคะสำหรับหลวงปู่ทวดนะ ถ้าพี่ๆฟังอยู่ต้องทราบอยู่แล้วว่าวันนี้หนูจัดโปรให้นะคะเอา 1,000 บาทนะ เหรียญหลวงปู่ทวดนะคะรายการถัดมานะคะก็จะเป็น หลวงปู่หน่ายนะพี่นะเอา800นะคะเหรียญหลวงปู่หน่ายนะอยู่ในกรอบพลาสติกเก่าๆแบบนี้นะคะพี่ๆนะเหรียญหลวงปู่หน่ายนะ ถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อเบี้ยวนะพี่นะหลวงพ่อเบี้ยวนะ ลงยาแบบนี้นะคะเอา800นะคะเหรียญเก่าๆนะพี่นะ นี่เหรียญเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะน้องยุ้ยเอา800บาทนะคะ รายการถัดมานะคะก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะพี่นะหลวงพ่อเดิมออกวัดหนองโพนะคะรายการนี้เอา850บาทนะคะเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ๆนะเหรียญเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะตัวหนังสือเนี่ยเป็นแท่งคมนะอันนี้รายการนี้เป็นจันโค้งนะพี่นะนี่เอา850บาทนะคะราคาเบาๆนะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะคะพี่นะเหรียญเจ้าสัวลงยาแบบนี้นะคะหนูเอา800นะคะด้านหลังนะ ผิวนะคะเรียบนะ มีรอยจานด้วยนะคะมีรอยจานด้วยนะ มองด้วยตาเปล่านะสวยงามชัดเจนนะคะราคานี้หนูเอา800บาทนะคะ รายการสุดท้ายสำหรับ EP นี้นะคะชินราชอินโดจีนนะพี่นะเอา 1,200 บาทนะคะพระชินราชอินโดจีนนะคะ ก็ท้ายคลิปนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่นะเพื่อเป็นกำลังใจกันนะคะจะได้ไม่พลาดพระบ้านสวยๆราคาเบาๆจากช่องน้องยุ้ยเองสำหรับวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะใครปิดพาไว้วันนี้เดี๋ยวหนูจะส่งให้ทุกรายการนะพี่นะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ